ครับ สวัสดีครับผมนี่ก็ พบกับเราครับช่องพรานชายฝั่ง วันนี้เดี๋ยวจะพามาตีปลายางนะครับผม ตรงแนวคลื่นด้านนอกนู่นนะครับขาวๆอยู่นู่น เราจะ นี่นะครับปลายาง เจ็ดกรัม ปลายางขนาดห้าเซน โดนแล้วครับโดนแล้วโอ้ โอ้ มัดมาครับมัดมา ดังวัน อือหือ โดนครับ ไอ้จ้า ออกมาแล้วครับ มาแล้วครับเป็นปลาอะไรครับลุ้นไปพร้อมกัน อีไม่ข้าวเว้ยเที่ยวลาวไม่ข้าววันนี้ป้าหมุดวันนี้ ว่าป้าไม่ข้าววันนี้เที่ยวลาวนี่ สายสิบห้าปอนด์ครับมาอยู่ มาดูกันจะอยู่ไหมปลาอะไรไม่รู้ เปิดประเด็นครับเปิดประเด็นมา What? ไป งัดมา งัดมา เพข้างหน้าว่ามงมงครับมงมง เอ้ย ย้ำได้ไหม เติกมาแล้วว่าอยาก งัด นี่แรงดีจริง ได้ดีจริง นี่แรงดีจัง เอ้ย ได้ครับได้แล้วครับผมตัว ได้ตัวครับได้ตัว มาแล้วเต็มเลข เอาละครับผมกระมงน่าจะไซส์เกือบเกือบกิโล กิโลได้ นี่ครับจัดไปครับงัดมากับ งัดมากับคันตกหมึกครับผมตัวนี้วีโทรทั้งงานหมึกแล้วก็งานปลาเอาได้หมดครับงัดได้หมด งัดงัดสนุกด้วยครับผมนี่ใช้ แล้วก็ปลายางหัวจิกขนาดเจ็ดกรัม ขาดครับผมปลายางเห็นไหมผมบอกแล้ว มันความคงทนอาจจะไม่เท่าไหร่ครับตัวนี้แต่ว่ากัดดีนะ เราก็ซื้อหลายๆตัว <laughs> เยี่ยม ครับผมจะสอนวิธีเกี่ยวนะครับผมมีนะ หางอยู่บนนะครับผม แม่ ง่ายๆครับไม่ยาก ไม่ยากเย็นอะไรครับผม เป็นกีฬาที่เป็นเกมที่สนุกนะครับผมปลายางเพราะว่าเราลุ้นได้หลายปลาเลยแม่กระมงก็ชอบ นี่ครับ ปลาที่ได้มาก็ถ้ายังไม่ตายครับตอนนี้เราก็ต้อง ทำการ ปิดชีพเขาก่อนครับ เพื่อรักษาความสดของเนื้อปลาไว้ โอเคครับแทงการสมองแล้วครับเรียบร้อยเราทำการไล่เลือดก่อนครับผมก็คือการกรีดเหงือก แล้ว
อ่าพอเลย
กรีดได้เลือดออกครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างกับน้ำทะเลครับนี่เห็นไหมกรีด ตรงเส้นเลือดครับผมให้เลือดออก แล้วก็เราก็ไปล้าง
เจ๋ไปเลยยุ่นในคลักนี่
นี่ออกมาแล้วเลือด อ่านี่นี่ นี่นะ เราพี่ท้ายพอดี